โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง32 G Baby ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day อีกแล้วนะครับโอเคผมวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของกลิ่นน้ำหอมกลิ่นมิโฮะกันนั่นเองนะเป็น crossover ที่เคยเข้ามากันแล้วตอนนี้แต่ว่าได้หายไปแล้วเช่นกันนะครับก็ ยังไม่แน่ใจว่าทางทีมงานหรือว่าทางเกม Identity V เนี่ยจะนำกลับมาขายหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของตัวน้ำหอมมิโฮะกันหน่อยดีกว่าว่าหน้าตาของนาง skin ของนางรูปร่างของนางเป็นยังไงนะ ชื่อนางชื่อตัว skin ก็คือมิโฮะอามาคุระนั่นเองนะเป็นสาวชาวญี่ปุ่นหรือเปล่า ผมกั้นเลยนะโอ้โหเฟซผมเลยผมกั้นน่ารัก โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองกดตัวแอนิเมชันท่าทางกันเลยดีกว่า เหมือนตัวแอนิเมชันท่าทางของนางตอนที่เป็น เมื่อกี้อ่ะเป็นเนื้อเรื่องย่อสั้นๆนะครับก็จะเป็น ร่างวิญญาณอีกร่างวิญญาณหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นพี่สาวของเขานั่นเองนะหรือว่าข้อมูลผมผิดประการยังไงก็สามารถคอมเมนต์ย้อนแย้งกันได้นะครับผมนะผมเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามอนิเมะเท่าไหร่ช่วงนี้นะก็มี crossover กันเข้ามาเรื่อยๆใครที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วผมพูดผิดอะไรก็แย้งกันมาได้นะครับโอเควันนี้เรามีในส่วนของเครื่องประดับที่เป็นสีทองด้วยนะฮะก็คือดวงดาวนั่นเองนะ เป็นเครื่องประดับสีทองที่สามารถ รับได้ในกาชาสุ่มหรือว่าซื้อเพชรม่วงก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมนะก็ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วแต่ว่า <laughs> เปิดมาเพื่อก็หลุดเลย โอ้โหมีการประกาศเลื่อนขั้นแมตช์ด้วยนะครับนะบอกเลยว่าที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเกม rank นะแต่ว่าเพื่อนในทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นมือใหม่หน่อยอะไรอย่างนี้นะ rank ยังไม่ค่อยสูงกันมากนะครับก็อย่าไปซีเรียสเกี่ยวกับการ ที่เขาเล่นไม่ค่อยดีอะไรกันนะไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะเจอเพื่อนเล่นดีหรือเปล่านะ <laughs> ก็พูดดักไว้ก่อนนะเพื่อนเขาซีเรียสกัน โอเคผมพยายามอยากเป็นบอลนะแต่เหมือนเจอเป็นไพรน้ำนะ เอา มีบทแรงด้วยนะ เหมือนแรงที่แบบมีแบรนด์โคตรเท่เลย โอเคเดี๋ยวเราเลือกเป็นน้ำหอมเลยฮะเพื่อนๆนี่ มิโฮอามาคุกะใช่ไหมเฮ้ยอามาคุระดิ <laughs> อามาคุกะอะไรล่ะนี่ทีมเราเลือกเป็นเอบาเมอร์นะอีกตัวหนึ่งเป็นเอชาเทรด เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยพิเทส แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นในส่วนของรากิไก่เขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า แหมเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเฮ้ยเปลี่ยนเป็นในส่วนของ lawyer นะหรือว่าทนายนั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ ใครเข้าไปดูคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วใครชอบคลิปนี้มากๆเนี่ยก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ผมกันด้วยนะครับที่คอมเมนต์เขาเรียกว่าพิมพ์คอมเมนต์นะ โอเคเรามาเกิดในส่วนของบ้านของฉันนั่นเองนะเพื่อนๆนะโอ้บอกเลยว่าบ้านของฉันเนี่ยจะเป็นจุดที่ hunter ชอบไปเช็คก่อนเหมือนกันนะครับเหมือนกับเพื่อนเราจะเจอในของผู้ล่าแล้วหรือเปล่านะ เกมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นในของหมวด ranking นั่นเองนะเพื่อนๆก็จะเป็นหมวดจัดอันดับนะ rank ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ไม่ต้องไปซีเรียสเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมโอ้เกชาเพื่อนๆ ไม่ต้องซีเรียสกับเพื่อนร่วมทีมมากนะครับเพราะว่าผมกดสุ่มมาคนเดียวนะก็ต้องเจอเพื่อนหลากหลายรูปแบบเป็นธรรมดาทั้งคนที่เล่นไปแล้วแล้วก็ทั้งคนที่ฝึกเล่นนะครับอย่าไปซีเรียสนะให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสเกี่ยวกับกินน้ำหอมก็พอนะฮะเรื่องวิธีการเล่นเลยเนี่ยช่างแบบการเล่นไปนะก็คือดูผมจุ๊ก็พอ <laughs> โอเคตอนนี้เพื่อนล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันดีกว่านะว่าใครจะเป็นคนเข้านะ มีเสียงหัวใจใกล้โอ้ใกล้ๆเราเลยนะโอเคเราใกล้สุดนะเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว standby เข้าเลยเนาะ เกมนี้เราเจอในของเจเกชานั่นเองนะบอกเลยว่าหมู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  เดี๋ยวหมูไม่หมูเดี๋ยวก็รู้กันว่าเธอเล่หรือเปล่านะครับนี่วางปีกผีเสื้ออันโน นี่กดน้ำหอมแบบอีโก้ไงไม่มีอีโก้ โจหลอกนี่ยังไงอ่ะพี่มือเคนเก่านะพี่ทหารรับจ้างเก่าอันนั้นน่ะ <laughs> เหมือนตัวนักบวชเขาพยายามที่จะเข้าบ้านของฉันนะแต่เหมือนจะมึนๆนิดหน่อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าอีกเฟสหนึ่งนะเหมือนเพื่อนเราจะปั่นกันคนละโลกกันเลยน่าจะไกลมาก อยู่ไกลจะสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันอันนะนี่ลงมาหรือเปล่านะเตะเก้าอี้นะเตะเก้าอี้นะ โอ้ยตอนนี้ผมกดน้ำหอมไม่ทันนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรเฮ้ย โอ้รอบนี้พีเทสเข้าในส่วนของบ้านของฉันได้นะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเอมบาร์เมอร์เขาอยู่กันตรงนี้นะหรือว่าช่างไก่กบของเราเอง โดนตีซ้ำไปเสร็จเรียบร้อยในของนักบวชหญิงนะ อยู่กันโอ้เราเห็นทนายนะแต่ว่าทนายทำเครื่องระเบิดเราไม่กล้าไป เพราะอย่าลืมว่าตัวพิเศษนะครับเป็นเฟสสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ทนายทำเครื่องระเบิดอย่างนั้นเดี๋ยวเครื่องต่อไปก็น่าจะเป็นเครื่องทนายที่โดนเช็คนะแต่เครื่องค่อนข้างเร็วเลยนะเกมนี้นี่น้ำหอมก็สวยมากเลยนะในของเครื่องไม่ใช่เครื่องประดับดิในส่วนของตัวน้ำหอมเนี่ยนี่คือว่าจะเป็นในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะก็คือตัวมิโฮะอามาคุระเนี่ยก็จะพกกล้องถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลาผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าตัวกล้องถ่ายรูปเนี่ยในซีรีส์หรือว่าเกมนั้นน่ะมันมีความหมายถึงอะไรนะครับ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องแล้วทีนี้ ทนายเองก็โดนไล่อยู่เช่นกันครับ โอ้แล้วล้มใกล้เราด้วย ใกล้ไม่มากนะแต่ว่าเกชาเป็นคนที่โซนได้อยู่นะครับโอ้เอ็มบอมเมอร์นะต้องเข้าแล้วปะ เอ็มบอมเมอร์ปั่นเครื่องเสร็จไปเรียบร้อยเหมือนเกชาจะมาโซนไกลกับผมนะ หมาแบบ เจ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที เอาว่ากลับไปว่า นั่นแน่นั่นแน่ช่วยไง ช่วยแบบไม่เสียแผลนะ ช่วยแบบไม่เสียแผลแต่ว่าบล็อกไม่ได้เช่นกันนะเหมือนเกชาจะรอซ้ำเลยนะโอ้โดนตีไปแล้วในส่วนของช่างแต่งศพนะ มาเราเตรียมเครื่องแล้วช่างแต่งศพได้เดี๋ยวเราบอกเพื่อนกัน ทางลับอยู่ตรงนั้นทางลับอยู่ใกล้ๆกับม้าหมุนๆได้นะครับ อ้าวเอ็มบอมเมอร์เขาไม่เข้าอ่ะมันจะไม่รู้สัญญาหรือเปล่า ผมว่าจุดเลยดีกว่าเกชาพยายามจะมาโซนไกลนะ หนีมาดิมาดิเจ๊ครับมาดิ จะฟาดหน้าเจ๊ทีหนึ่งให้รองพื้นหายเลย กระโดดมาหนึ่งทีก่อนกระโดดมาหนึ่งทีแบบไม่มีโต๊ะ ยังไงทิ้งระยะห่างระหว่างเราสองคนก่อนนะนั่นน่ะยังไงยังไงชอบโดนหลอกบ้างยังไม่โดนหลอกนะ เกชาตัวน้อยตัวนิดของพี่ ยังก่อนยังก่อนยังก่อตาแดงแล้วไงเคยกลัวหรอ มาผมยังไงพุ่งมาหรือเปล่าพุ่งมาหรือเปล่าพุ่งไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง พุ่งไปแล้วไงเฮ้ยเอบอมเมอร์พยายามจะวาดลงให้ผมนะ วาดเรียบร้อยอะแต่ว่าเกชาพาในส่วนของ teleport มาหรือเปล่าเป็นไปได้อยู่นะ เกชาพยายามที่จะไล่ผมกันอยู่นะ ยังไงตรงนี้มีไม้หนึ่งอันนะให้เราเบิร์นได้ให้เราวน <laughs> ได้อยู่นะโอ้โหนับวันนี้ยิ่งพูดไม่รู้เรื่อง ยังไงยังไงเราเกเรว่ะล่ะ นั่นแหละดักหน้าเหรอดักหน้าเหรอก็กระโดดจริงอะครับแต่มีคาปิตากานะ ยังไงจะพุ่งหรือเปล่าเราจะเป็นเกชาตีมันนวลเหรอ ยังไงยังไง กระโดดสวนนะครับกระโดดสวนนะครับ ตามฉันมาตามยังไงล่ะมันอยู่หลังเราแต่เตย อีฉีดน้ำหอมด้วยฉีดน้ำหอมด้วยบินตามไปล่ะ ตามไปล่ะไม่บินก็วิ่งวนกันแบบไม่มีอีโก้ แบบไม่มีโอริโอหนีกระโดดกระโดดแบบโอริโอปิ้งเข้าไป ปึ้งเข้าไป โอ้โหโดนได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเราจะมาโกรธลงแล้วเย้ เย้ ไป teleport
<laughs> Yeah, boy.
แล้วไม่มีไทยไงโอ้โห
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
อ๋อเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมนะก็ มากันเกมหนึ่งกันดีกว่าในของน้ำหอม skin มิโฮะ อามาคุระนั่นเองนะใครชอบ skin นี้เนี่ยก็รอให้ทางทีมงานเนี่ยอาจจะเอากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะใครที่ ไม่ทันนะก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ skin นี้บอกเลยว่าน่ารักมากผมชอบเลยผมทันนี้สเปคผมเลย <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง32 December ใครชอบมากๆเนี่ยคอมเมนต์ได้นะฮะจะได้แบบว่าไปโผล่ในฟีดคนอื่นๆแล้วก็จะได้มีคนมาดูผมเยอะๆนั่นเองนะบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม